อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ ตะอาลา วะบะเราะกาตุฮ์ ดิฉันนางยูไลนา อับดุลรอมันค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ ดิฉันนางสาวภาริยา สือแงค่ะ
ปัจจุบันพวกเราสองคนเปิดคลาสทำขนมไทยอยู่นะคะ เป็นคลาสที่ แบ่งปันเพื่อให้แม่บ้านที่ไม่มีรายได้ อยากจะมีรายได้ อยากจะสร้างอาชีพให้กับครอบครัว หรือว่าแบ่งปัน รายได้ให้กับ คนที่ยังไม่มีอาชีพ ซึ่งก่อนหน้านี้เราได้เปิดคลาสมา หลายรุ่นแล้วที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการประกอบอาชีพให้กับ แม่เลี้ยงเดี่ยว หรือว่าแม่บ้านที่ไม่สามารถที่จะออกไปทำงานนอกบ้านได้ค่ะ เมนูขนมที่เราได้เปิดคลาสสอนจะเป็นเมนูขนมไทย แล้วก็เมนูเบเกอรี่ ซึ่งเมนูขนมไทยก็คือเป็นเมนูพวกลูกชุบ ขนมผกากรอง เปียกปูน ตะโก้ มันมีหลายเมนู <laughs> สอนมานี่ประมาณ หลายรุ่นมากแล้วค่ะ จำไม่ได้ว่ากี่รุ่นแล้ว แต่ทุกคนที่มาเรียนล้วนแล้วแต่ประสบความสำเร็จในการสร้างอาชีพทุกรุ่นก็ว่าได้ค่ะ
ขั้นต่ำที่ประมาณ300ต่อวันค่ะ 300ต่อวันขั้นต่ำนะคะ ถ้าว่า ทำเยอะออเดอร์เยอะน่าจะมี 400-500 ก็มีค่ะต่อวัน บางทีคนที่เขา ไม่มีประสบการณ์ด้านนี้เลย ไม่เคยทำเลย ไม่มีพื้นฐานเอาว่าง่ายๆก็คือไม่มีพื้นฐาน แต่ว่าทำได้ค่ะ กลับไปปุ๊บทำได้เลย มาเรียนแค่วันเดียว แล้วก็สามารถทำขายได้เลยก็มีค่ะ แล้วก็ เคยไปสอนหลายรุ่นมาก อย่างเช่นลงพื้นที่ก็ ลงพื้นที่หลายที่เหมือนกัน แล้วก็ในเรือนจำก็เคยไปสอนค่ะ เป็นวิทยากรค่ะ ข้างในนั้นค่ะ วิทยากรขนม แล้วก็อาหารเบเกอรี่ แล้วก็เราก็อยากเปิดให้ข้างนอก คนที่ไม่ได้เรียนในโครงการอ่ะ เปิดส่วนตัวไปเลย บางคนงบน้อยอยากจะเรียนก็สามารถเรียนได้ค่ะ แต่ว่าถ้าไปที่อื่นก็คลาสราคาก็เนาะหลักหมื่นหลักพันเกินเนี่ยเขาไม่สามารถเรียนได้ แต่มากับเรามีคลาสหลักร้อยหลักพันต้นๆก็คือราคาไม่แพงสามารถไปต่อยอดอาชีพได้ค่ะ